อยากลองนั่งไหมดาวถามเขาดิเท่าไหร่
How much?
300 บาทไทยครับพี่
300 บาทไทย
ส่งประทาให้ครับ
เออ
ขึ้นลง
ขึ้นลงขึ้นอย่างเดียวครับ
ขึ้นอย่างเดียวเออ
ขึ้นอย่างเดียว
ลงไม่ต้องเดิน
ครับ
300 บาท
เอาไหม
ครับ
300 บาทไทย เธอจ่ายเป็นเงินไทยหรือเงินจาร์ด
ใจอะไรก็ได้ครับ
เงินจ้าเท่าไหร่
งั้นจะก็21,000จ้าครับ
21,000 จาร์ด
21,000
ครับ
อ่ะ
ฉันก็นั่งก็ได้
โอเค
เออลองดิ ลองดู ลองดู
มา
เออ
เปลี่ยนนั่งก็ได้ครับ
อ๋อโอเค
เปลี่ยนกันนั่ง
เปลี่ยนนั่งก็ได้
นี่นะครับ
เท้าขึ้นตรงนี้
อุ้ย
เข้า
เฮ้ยแม่หญิงดาวโอ้ยมีที่วางขาด้วย โอเค นี่นะครับ
โอเค
โอ
ไป้แล้วครับ ကျေးဇူးပါ
เธอสบายไปแล้วนะดาวนะ
โอ้ย
เธอจะสบายไปแล้วนะ
สบายมากเลยลุง
เอาไม่เอา โอ้โห ดาว
แม่หญิงดาวกำลังจะพาทุกคนไปที่พระธาตุอินแขวนนะคะ อยู่ที่เมียนมาค่ะ
อันนี้อยู่ที่อะไรนะ เมืองใจ
ใจที่ใจ
โท
ใจชี
โทอยู่
ใจโท
ในเมืองก็ใจโทครับ
อยู่ที่รัฐมอนนะครับ
ใช่ครับดูที่ลำบอน
แล้วที่นี่ก็คือเห็นวิวพระอาทิตย์ตกด้วยนะคะทุกคน สบายมากเลยค่ะ
เธอเลอะเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่เด็กเดินผ่านเขา <laughs> ว่าบาปฉัน ว่าบาปฉันมาก
นี่ครับอุ้ยไปแบบสบายเลยอะ
เป็นแม่หญิงค่ะ วันนี้เป็นแม่หญิง
ราคาก็ประมาณ 21,000 จาร์ก็ประมาณ 300 บาท
ใช่ค่ะ
เออ
เหมาะสำหรับใครที่อยากแบบ
ไม่อยากเดิน
มา ไม่อยากเดิน อยากขึ้นแบบสบายๆก็แนะนำอันนี้เลย
นี่นะครับมาใช้บริการพวกพี่เขาได้นะ พวกพี่เขาแบบจะมาคอยแบบแนะนำอะไรอย่างนี้ เออ เฮ้ยผมอยากเดิน ผมอยากเดิน ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมาก ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห ดาว พี่เขาเดินเร็วมาก
ใช่ครับเขาก็เบรกก็เลยเดินเร็วครับ
โอ้
ทาลิป
ไม่เอาครับ
ปากต้องสวย
เจซูบา อะไร
လုံးလုံး
ทำอะไร
ทาลิปนะ
เอางี้เลยเหรอ
လုံးလုံးလိုက်ပါမီးတော့ဘူး
ฉีกวงการขายลิป
นี่
นั่งเสลี่ยงปากก็สวย เพราะใช้ฟินเวอร์ลิปแมทค่ะ
เพราะอะไร
ပုံမှန်တကယ်ချင်းတကယ်ချင်းပဲ
โอ้นู่นไงถึงแล้ว อุ้ยพระอาทิตย์ตกสวยมาก เราสามารถบอกพี่เขาได้นะว่าเราอยากถ่ายรูป โอเค
อย่าบนไหมครับบนผ่านหน้าไหม
<laughs>
ดิเบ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 เลย
โอ้โอเค
แล่ไหมแล่ไหม
โอเค
โอ้ยสวย โอเค เจซูบา โอเค นี่นะครับ พี่เขาน่ารักมากเลย ใครอยากแบบจอดถ่ายรูปนะก็บอกพี่เขาได้อุ้ยแต่พระอาทิตย์ตกสวยมากดีนะเราตัดสินใจมาตอนเย็น
เฮ้ยแต่ว่าคุ้มมากเลยนะลุง300 บาทเนี่ย
ไม่ต้องเดินเลย
เออ ไม่ต้องเดินเลยคุ้มมาก
ดาวเธอโคตรสบาย
มันดีจริงนะนุ่งสบายจริงอ่ะ
<laughs>
เขาน่าจะชินแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับพี่
อ๋อน่าจะแข็งแรงมากเลย
แข็งแรงครับ
เขาคนหนักสุดเขาเคยแบกไม่ถึง100 โลเนี่ยแบกได้ไหม
ได้ครับพี่แบกได้ครับแต่ว่า
โอ้ 100 โล
สี่คน
จริงๆนี่ก็ถ้ามีใครอยากนั่งสองคนก็นั่งข้างหลังอีกคนหนึ่งนั่งได้ด้วยนะ
อ๋อ โหนั่งสกนั่งคู่ก็ได้
ใช่นั่งคู่ก็ได้
อ๋อ
โอ้ แข็งแรงมากเลย
แต่ว่าแบกชินก็เลยมันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
อืม
จบแล้วครับ
โอเค เดินบ้าง
อุ้ยดีมาก
เออ
มันโอ๊ยลบปก
<laughs>
เฮ้ยทุกคนคือแบบใครที่แบบไม่อยากเดินเกินหรือว่าอยากแบบนั่งแบบสบายๆเหมือนดาว
เออ นี่ใช้บริการของพี่เขานี่ขอบคุณมากครับเจซูบา
คุ้มมาก ขอบคุณ
เออ
เดี๋ยวพี่ตรงลงหน้าไหมตรงลงใจได้ครับ
ค่ะ
ตรงกลับก็ใจทีเดียวได้
<laughs>
อ๋อตอนกลับไม่เอาเดี๋ยวตอนกลับเดิน
ฮะ
ตอนกลับเดินเอาก็ได้
ไปยันนั่งก็ได้ครับ
อ๋อ
ช่วยหน่อยได้พี่
<laughs> เอาแค่ตอนไอ้นี่ก่อน
ไม่มีทำงานครับตรงลงก็นั่งได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีหนึ่ง
พรุ่งนี้วันนี้ไม่นั่ง วันนี้นั่งได้ครับ
<laughs> วันนี้อยากเดินไปหาอะไรกินด้วย
น้องซี่ทงลงก็ไม่มีนั่งแล้วไม่มีคนนั่งแล้วครับ
เออ <laughs>
ครับขอบคุณมากครับ
นี่ครับ
ครับผมครับ
ให้30,000เลยจากราคา21,000
ถ่ายรูปด้วยหน่อย
ได้ครับ
<laughs> นี่ครับมาตรงนี้เลยตรงนี้เลยนี่
ตรงนี้เหรอ
เออนี่พวกพี่เข้ามาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ต้องนั่งไหมเขา
อ๋อไม่ครับ
กันยินไหม
ถ่ายด้วยกันเลยขอยืนเลยโอเคเดี๋ยวพี่เข้ามาเลย
โอเค
แล้วก็เลย
โอเค
တော့ ရမယ်
อ่า
ไม่ใช่หมอจะ ပစိုးလေးပဲချပါလားလို့
โอเค <laughs> มาเลยมาเลย
တော့ကြောက်
โอเค
ซูลี พี
ฟินเวอร์ <laughs> บ๊ายบายเจซูบาขอบคุณครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
<laughs> พี่น่ารักมากเลย
น่ารักมาก
เจอกันพรุ่งนี้นะครับพี่ครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับไป
ไป <laughs> น่ารักมาก
<laughs>